น่าจะเป็นรอยสัตว์ป่า นี่เลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะรอยเท้าแบบนี้นะครับเราต้องระมัดระวังนะครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ วังเวงเงียบเหงาจริงๆเลยนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรอะ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ก็ไม่ทราบนะครับ คุณกองไฟผมเนี่ย เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมช่องคนแบกเป้แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาตั้งแคมป์นอนใกล้ๆกับดินโป่งที่เขาลือกันว่าเฮี้ยนที่สุดนะครับพี่เพื่อนๆซึ่งจะเต็มไปด้วยสัตว์ป่าต่างๆนานาที่ลงมากินนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งแคมป์ใกล้ๆกับดินโป่งเลยนะครับ ระยะเวลาในการหาที่ตั้งแคมป์นะครับพี่เพื่อนๆผมก็ได้เจอกับรอย อะไรสักอย่างนะครับเพื่อนๆซึ่งจะอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยครับ น่าจะเป็นรอยสัตว์ป่าชนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นหมูก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับ โอ้น่ากลัวมากเลย อ๋อน่าจะเป็น ไก่หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับ นี่เลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่น่าจะเป็นไก่นะครับน่าจะเป็นไก่ป่าพวกนี้นะครับ แล้วก็ ข้างในมันจะมี โพรงไม้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นขนไก่ป่านะครับ ครับแถวนี้นะครับเพื่อนๆสัตว์จะเยอะมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราออกจากตรงนี้เลยนะครับ ที่ตั้งแคมป์กันเลยครับ นี่ผมก็ได้เจออีกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นรอยเท้าของ น่าจะเป็นกวางนะครับหรือไม่ก็เก้งนี่แหละครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้ผมก็ได้กลิ่นเหม็นมากเลยนะครับ ซึ่งเหมือนกับว่า มีสัตว์ตายนะครับอยู่บริเวณแห่งนี้นะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆรอยเท้าแบบนี้นะครับเราต้องระมัดระวังนะครับถ้าไม่ใช่เก้งกวางก็จะเป็นหมูป่านะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่าผมเดินมาเนี่ยผมเจอ หลายจุดแล้วนะครับ ที่เต็มไปด้วยรอยเท้าของสัตว์ป่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งแคมป์ ที่เหมาะแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเราดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เจอที่พักแล้วก็ที่ตั้งแคมป์ของผมแล้วนะครับซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับดินโป่งนะครับที่พักของผมเนี่ยผมจะตั้งแคมป์ตรงนี้นะครับซึ่งดินโป่งเนี่ยจะอยู่ข้างหน้านิดหนึ่งนะครับ ข้างบนนู่นนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเรามาตั้งแคมป์กันเลยครับ ตอนนี้นะครับพี่เพื่อนๆผมก็ตั้งแคมป์ผูกเปลกลางไฟชิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาตั้งแคมป์ที่ใกล้กับดินโป่งนะครับซึ่งดินโป่งเนี่ยจะอยู่บริเวณฝั่งนู้นเลยนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับเพื่อนๆมีคนบอกว่าดินโป่งที่นี่นะครับ น่ากลัวแล้วก็เย็นมากนะครับช่วงเวลากลางคืนเนี่ย สัตว์ป่าจะมากินอาหารเยอะมากอย่างเช่นเก้งกวางเสือช้างต่างๆนานาพวกนี้นะครับส่วนมากเนี่ยจะลงมากินดินโป่งนะครับ ครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมก็จะก่อไฟ หุงข้าวทำกับข้าวทำเมนูอาหารนะครับซึ่งเมนูอาหารทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมก็ได้นำมาจากที่บ้านนะครับ ผมจะไม่ตามหา อาหารในป่านะครับแต่จะเอาอาหารทั้งหมดทั้งมวลที่เอามาจากที่บ้านนะครับจะมาทำเมนูอาหารนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาก่อไฟแล้วก็หุงข้าวทำเมนูอาหารกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูของผมเลยครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะครับพี่เพื่อนๆเมนูของผมก็จะมี มาม่าต้มกับระกามนะครับจะใส่ระกามนะครับเพิ่มความเปรี้ยวนะครับแล้วก็ปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ไข่1ฟองนะครับแล้วก็ข้าวนะครับ ครับเมนูของผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมก็จะรับประทานอาหารนะครับ นี่เลยครับ อร่อยพอสมควรอยู่ครับเพื่อนๆ แต่จะร้อนนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่เลยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะรับประทานอาหารก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็รับประทานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับเนื่องจากผมเดินทางมาเนี่ยระยะเวลาประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงได้เลยนะครับตอนนี้ร่างกายผมก็อ่อนเพลียรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับเพื่อนๆอ๋อแล้วก็ผมก็ต้องขอบคุณ FC ท่านหนึ่งนะครับที่ส่งไฟชิด มาให้ผมนะครับ นี่เลยนะครับไฟชิดใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆนอนได้10 กว่าคนนู่นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ครับผมก็ ถ้าไม่ได้ไฟชิดเนี่ยผมคงแย่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมเวลาตั้งแคมป์ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยผมจะไม่มีไฟชิดครับเวลาฝนตกเนี่ยผมนี่ค่อนข้างที่จะลำบากมากนะครับเพราะว่าหยดน้ำฝนนะครับหยดลงมาตอกตอกตอกใส่หน้าผมบ้างโดนเปลบ้างนะครับก็ผมก็ต้องขอบคุณ FC ท่านหนึ่งเลยนะครับขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ส่งของมาให้นะครับ FC ท่านนี้ก็อยู่ขอนแก่นนะครับครับในค่ำคืนนี้ผมก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับดินโป่งสถานที่ที่ผมมาตั้งแคมป์แห่งนี้นะครับ ครับผมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับพี่เพื่อนๆเวลาก็ สองทุ่มครึ่งนะครับ ครับผมก็ในค่ำคืนนี้เนี่ยบรรยากาศที่ แห่งนี้ อะไรเนี่ย คงไม่มีอะไรครับพี่เพื่อนๆบรรยากาศที่นี่นะครับค่อนข้างที่จะ หนาวเย็นมากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ วังเวงเงียบเหงาจริงๆเลยนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรอะ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับ โอเคผมคิดว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สถานที่ที่ผมมาตั้งแคมป์นะครับเพื่อนๆก็จะใกล้กับดินโป่งนะครับดินโป่งเนี่ยจะอยู่ด้านนู้นเลยนะครับ เราไม่สามารถมองเห็นนะครับมันมืดมากเลยนะครับ จุดข้างล่างของผมอยู่นู่นเลยนะครับ ครับผมก็ มีตำนานเล่าขานกันมานะครับว่าเมื่อก่อนนะครับมีนายพรานคนหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เขามาล่าสัตว์ป่าต่างๆนานานะครับ มีวันใดวันหนึ่งนะครับเขาเกิดพลาดจาก ถูกหมูป่านะครับหมูป่าเคี่ยวตาลพวกนี้นะครับก็จมนะครับเขาก็จมแล้วก็ แทงที่หน้าอกนะครับทันใดนั้นนายพรานคนนั้นก็ตายเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับดินโป่งที่นี่นะครับ น่ากลัวแล้วก็เฮี้ยนทันทีเลยนะครับเพื่อนๆ ครับผมก็ เวลาที่ คนมาตั้งแคมป์มาเที่ยวป่านะครับ คนอื่นนะครับเพื่อนๆเขาจะเห็นมีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปอยู่ในดินโป่งนะครับ แล้วก็บางครั้งนะครับเขาก็จะเห็น มี ตาสีแดง2อันนะครับมันลอยลงมาข้างๆ ตั้งแคมป์ที่ตั้งแคมป์นะครับเพื่อนๆตัวจะดำมากแล้วก็ ลูกตาเนี่ยจะออกสีแดงๆ2ลูกตาเลยนะครับ ครับก็กลายเป็นตำนานที่เขาเล่าขานกันมานะครับผมเองก็ยังไม่เคยเจอยังไม่เคย รู้มาก่อนนะครับแต่ผม ได้ยินจากปากผู้เฒ่าผู้แก่อีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็ นายพรานคนนั้นเนี่ยเสียประมาณสัก30-40 กว่าปีได้แล้วนะครับเพื่อนๆบางคนก็ที่มาตั้งแคมป์ที่นี่ก็ ยังบอกว่ายังเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับ อยู่ตรงคมตะคมอยู่ที่นี่นะครับ ดินโป่งเนี่ยก็จะเป็นดินโป่งชนิดหนึ่งที่ รสชาติเนี่ยจะออกเค็มๆนะครับเพื่อนๆแล้วดินโป่งเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งสีแดงสีดำน้ำตาลแตกต่างกันไปนะครับแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ มี บ่องน้ำผมก็เรียกชื่อไม่ถูกนะครับมันเป็นน้ำพุที่ออกมาจากซอกหินใต้ดินนะครับเป็นออกมาจากใต้ดินนะครับแต่น้ำพวกนั้นเนี่ย สัตว์จะชอบไปกินมากนะครับรสชาติมันจะออกเค็มๆนะครับซึ่งผมเนี่ยเคยไปสัมผัสแล้วก็เคยไปชิมมาก่อนนะครับ ครับก็ดินโป่งเนี่ยมีทั้งดีมีทั้งร้ายมีทั้งเฮี้ยน มีทั้งน่ากลัวนะครับ บางคนที่เจอโชคดีก็เจอดินโป่งที่ดีนะครับ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับเวลาที่ไปเหยียบหรือว่า ข้ามไปข้ามมานะครับบางครั้งเนี่ยดินโป่งจะมาเล่นงานนะครับ เมื่อดินโป่งมาเล่นงานเนี่ยหัวเข่าจะเจ็บจะเมื่อยตัว ทั้งเนื้อทั้งตัวเลยครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับผู้หญิงที่เมนมานะครับอาจเกิดถึงเสียชีวิตได้เลยนะครับตำนานของดินโป่งก็ จะแตกต่างออกกันไปแต่ละพื้นที่ หลายที่หลายแห่งนะครับ แต่ที่นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็บางครั้งคนอื่นก็เห็นสัตว์ป่ามีเยอะแยะไปหมดเลยครับแต่คนมาล่าเนี่ยไม่ได้สักตัวเลยนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากวิญญาณของ สัตว์ป่าที่ยังวนเวียนอยู่ในป่องแห่งนี้นะครับยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด แล้วก็ที่สำคัญเลยโดยเฉพาะมนุษย์นะครับ มาเสียชีวิตที่นี่นะครับ ครับผมก็ยังผมคิดว่ายังไม่ได้ไปผุดไปเกิด นะครับก็นี่ครับก็จะเป็นเรื่องราวที่ผมมาตั้งแคมป์ที่นี่นะครับผมก็อยากจะมาสัมผัสมาดูสักครั้งหนึ่งนะครับว่าที่นี่จะเป็นยังไงนะครับตำนานในที่ตั้งแคมป์แห่งนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับจากนี้ไปผมก็ต้องขอ นอนก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในพรุ่งนี้เช้ากับภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ แต่นะถ้าค่ำคืนนี้ถ้าเกิดอะไร ผิดปกติเดี๋ยวผมเนี่ย จะถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆรับชมนะครับโอเคค่ำคืนนี้ต้องขอนอนไปก่อนนะครับ อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย โอเคครับพี่เพื่อนเดี๋ยวเรามาก่อไฟก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่ทราบนะครับ ซึ่งกองไฟผมเนี่ย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเรามาก่อไฟก่อนนะครับ ผมไม่ทราบว่าเสียงอะไรนะครับพี่เพื่อนเสียงสัตว์หรือว่าเสียง อย่างที่ผมคิดนะครับ เดี๋ยวเรามาก่อไฟกันนะเพื่อนๆ อะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไร พี่ๆเพื่อนๆได้ยินไหมครับเสียงอะไรนะ เสียงอย่างกับ <gasps> หนูหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับพี่เพื่อนๆ แต่เสียงเมื่อกี้นะครับดังมากเลยนะครับ เสียงตะคุ่มตะคุ่มออกมาจากตรงนั้นนะครับ เราก็ไม่กล้าไปดูนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ก่อไฟแล้วนะครับเพื่อนๆไอเสียงเมื่อกี้นะครับ มันก็หายไปเลยนะครับ ซึ่งเสียงเนี่ยมันจะออกมาจากตรงนั้นนะครับเพื่อนๆตรงนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ที่สดใสนะครับ บรรยากาศเมื่อคืนนะครับค่อนข้างที่จะหนาวแล้วเย็นมากๆเลยครับในป่าดิบชื้นแห่งนี้นะครับ แล้วเมื่อคืนนะครับเพื่อนๆผมก็ได้ยินเสียงตะคุ่มตะคุ่มเนี่ยออกมาจากตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ข้างหน้านู่นนะครับ สองที่เลยนะครับถ้าไม่ใช่ฝีมือของผีป่องก็น่าจะเกิดจากฝีมือของสัตว์ป่านี่แหละครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นฝีมืออะไรนะครับ โอเคต่อไปกันเลย ซึ่งผมเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยผมไม่กล้าลุกขึ้นมาดูนะครับ อันนี้จะเป็นรอยเท้าของผมนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นสัตว์หรือเปล่าพี่เพื่อนๆนี่นะครับ ผมเจอละ ที่มาขอเสียงเมื่อคืนนะครับน่าจะเกิดจากสัตว์ป่าแน่ๆเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็นี่นะครับ สัตว์ป่าที่ลงมากินดินโป่งนะครับ น่าจะเป็นสัตว์แน่ๆเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ มีรอยไหมอ๋อมีครับเพื่อนๆน่าจะเป็นสัตว์ป่านะครับเพื่อนๆดูร่องรอยแล้วดู ร่องรอยแล้วน่าจะใช่นะครับนี่ หนึ่งจุด นี่สองจุด โอ้ใช่เลยนะครับเมื่อคืนน่าจะเป็นสัตว์ป่านะครับ แล้วก็นี่อีกนะครับเพื่อนๆโอ้รอยเบลเลอร์เลย นี่เป็น กระทิงหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรอยเก้งนะครับ สัตว์ลงมากินน้ำมากินดินโป่งนะครับโอ้โหนี่ขมบเลยนะครับเพื่อนๆนี่เลยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับ อยู่ในบริเวณแถบนี้เลยนะครับ เสียงเมื่อคืนนะครับน่าจะเกิดจาก สัตว์ป่าลงมากินดินโป่งหรือไม่ก็ผีนี่แหละครับ โอเคครับเพื่อนๆผมคิดว่าน่าจะเกิดจากสัตว์ป่าที่ลงมากินน้ำลงมากินดินโป่งนะครับหลังจากนี้นะครับผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศในรอบๆแคมป์นะครับ แล้วก็หลังจากผมเก็บภาพบรรยากาศเสร็จผมก็จะเก็บไฟชิดเก็บอุปกรณ์สัมภาระแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับหากพี่ๆเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย FC ที่เพิ่งเข้ามาดูหรือไม่ก็พี่ๆเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมเองเนี่ยจะทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ